อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นหาปลานะครับมื้อนี้ อันตัวนี้นี่เขาใส่กุ้งบ่ครับนี่ตัวเขียวๆนี่ อืมของของเจ้าบ่ อ๋อนึกว่าของเจ้าคือกันแต่เจ้ามาตึกตาแหเนาะ นี่ครับเพิ่นเพิ่นมาตึกแหวิธีการยางยำยำแนวนั้นนี่เขาเอิ้นอิหยังครับแบบนั้น อ๋อเหยียบตีนแหบ่ให้ปลาออกบ่ครับโอ้เขาเอิ้นว่าเน็กเน็กเนาะแม่นบ่ เออเพิ่นใส่วิธีการเหยียบเหยียบนะครับ เหยียบมองมองตีนแหมองลูกแหไว้นั่นเองนะครับบ่ให้ปลามันแล่นออกเพิ่นว่า นี่ล่ะเหยียบเหยียบแบบนี้ก่อน นี่เพิ่นเพิ่นมาใส่กุ้งกันเยอะเลยนะครับพี่น้องครับนี่เห็นเห็น เห็นเป็นอันตั้งๆอยู่นี่สีเขียวๆนี่ดักกุ้งนะครับนี่ ดักกุ้ง โอ้พี่อยู่ในหนองพี่บักใหญ่เลยเพิ่นเพิ่นใส่ไว้ อันนี้แหละครับพี่น้องครับอันดักกุ้งครับพี่น้อง อ่าทั้งนี้เฮามาเบิ่งเพิ่นตึกแหนะครับมื้อนี้ เพิ่นกำลังใส่ขาเน็ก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 ลงไปอยู่ครับนี่ เน็กเน็กบ่ให้ปลาออกเพิ่นว่า เดี๋ยวบัดนี้จักหน่อยเฮาก็สิมาเบิ่งกันว่า หลังจากที่เพิ่นเน็กแล้วเพิ่นก็สิเอาแหขึ้นมาเบิ่งว่า มีมีปลาบ่นะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้เพิ่นก็ ก้มก้มลงไปหางุ้มปลาในแหแล้วนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เพิ่นเน็กเน็กเน็กตีนแหไว้นะครับ เพิ่นก็สิไปงุ้มงุ้มเบิ่งแล้ว มาเบิ่งกันนะครับว่าสิได้ปลาบ่ ปกตินี่ไปหว่านแหบ่อยบ่ครับเจ้าไปบ่อยบ่ บ่อยอยู่บ่ไปส่วนมากไปแถวใด หรือมาแถวนี่บ่เอ้าได้ปลาบ่ครับนั่น
ทั่วแล้วครับ น้ำท่วมหลายมีหลายหม่องอยู่
ฮะ โอ้ เอ้าเพิ่นค้ำเบิ่งแล้วคือจังสิเห็นปลานี่แหละเบิ่งท่าทางแล้วแม่นบ่ เอาล่ะเด้อพี่น้องมานี่ คือสิแม่นอยู่ โอ้นั่นปลาหยังครับนั่น
พอ
ปลาคอปลาคอ เอาแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว อ่าหมานแล้วหมานแล้วบัดนี้หมานแล้วหมานแล้วใส่ละของเจ้า หรือว่าเดี๋ยวของมา
ใส่นี่เพิ่นนี่แหละเพิ่นใส่ทิ้งไว้
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่ใครได้มาเอาใส่นี่ไว้ก่อนเนาะ
แม่น
เอาใส่ไว้ก่อนบัดยามสิเมื่อจังค่อยเอาเนาะ
ยังเอาใส่ถุงเนาะ
เออเออเอออ่ะ เอาละพี่น้องได้ละครับปลาคอครับพี่น้องครับปลาคอปลาคอ นี่ละได้ละหนึ่งตัวโอ้หมานอยู่ตัวละ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่แหละครับอยู่เส้นถนนสองสองหกออกเมืองศรีสะเกษสิไปทั้งแยกพืชสวนคนแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เพิ่นก็มาตึกแหอยู่หม่องนี้นะครับ เอ้า อ่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังได้อีกบ่ได้อีกบ่ครับ ปลาอีกตัวหนึ่งบ่ โอ้ เห็นแล้วเนี่ยเพิ่นเอาใส่ไว้ในนี่ก่อนเอาใส่ของไว้ก่อนเพิ่นว่า นี่ละของน้อย <laughs> ของดักกุ้ง มีบ่ครับมีกุ้งบ่
สองสาม
มา เออนี่ละได้แนวใส่ปลาอย่างดีเลยบาดนี้ เอาละนั่นเพิ่นเห็นอยู่ตัวหนึ่งอีกแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง ก่อนสิหว่านนี่เห็นมันบุยขึ้นมาบ่ครับก็เลยหว่านลงไปโอ้เฮาต้องจอบมันก่อนแม่นบ่คันเห็นว่าปลามันเฮ็ดบุยขึ้นมาเป็นบ่อนขึ้นมาเฮาก็หว่านเลย
แม่นครับ
มันจังสิได้โตปลาเนาะ
แม่น
อืม อ่าปลาคออีกแล้วบ่ครับนั่น
ปล่อย
โอ้ พอพอดีๆพองามพอเท่าๆนี่ล่ะอ่ะ ได้สองตัวแล้วครับพี่น้องบาทนี้ หว่านแหบาทเดียวเนี่ยได้สองตัวแล้ว สองตัวแล้ว หม่องนี้มันก็เป็นพื้นที่ช่วงน้ำท่วมนี่ไหลแห้งนะครับพี่น้องนี่ ทะลุออกฝั่งพุ่นนะครับพี่น้องครับ เอาแล้วบ่แม่นได้อีกแล้วบ่ ปลาบ่ครับ โอ้นั่นนั่นปลานิ่นบ่ เออบาทนี้ได้ปลานิ่นครับพี่น้องครับ โอ้แสดงว่ามันหลายอยู่ตัวนี่ปลานี่มองหน่อยๆนี่ มันอยู่ในแถวๆนี่เนาะหลายอยู่ อ่าได้ปลานิลอีกแล้วหนึ่งตัวเพิ่นว่า
ปลากระดี่หลาย
บ่ส่วนมากก็ดีบ่อืม อืมอ้าวได้ปลานิลนะครับพี่น้องใหญ่เติบใหญ่เติบ อ่าได้สามตัวแล้วนะครับได้ปลาช่อนสองแล้วก็ปลานิลหนึ่ง อ่า อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าสิมีอีกบ่ อ้าวเอาละครับพี่น้องน่าสิเบิดแล้วล่ะครับ เพิ่นน่าสิจับเอาเบิดทุกตัวแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวโอกาสหน้าสิพา ไปเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านแบบนี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ